สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทรายอีกครั้งค่ะ คุณเคยไหมคะอยู่กับใครบางคน แต่ว่ารู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวเหมือนอยู่คนเดียว คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยล้าสับสน ทั้งๆที่มีเขาอยู่ข้างๆ คุณเคยไหมคะ เวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณท้อใจ คุณต้องการที่พึ่ง แต่คนที่อยู่ข้างๆคุณไม่สามารถเป็นที่พึ่งให้กับคุณได้ ไม่สามารถเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยได้ค่ะ หากคุณกำลังเจอสถานการณ์นี้อยู่ ลองมาดูกันค่ะ ว่าความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเจออยู่นั้น เป็นความสัมพันธ์ที่กำลังเหมือนตกนรกทั้งเป็นอยู่หรือเปล่า เป็นความสัมพันธ์ที่กำลัง toxic อยู่หรือเปล่าค่ะ แล้วมันจะมีสัญญาณยังไง หรือว่าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นจริง ๆ หรือเปล่า เรามาดูกันค่ะ สัญญาณเตือนข้อแรกค่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ปลอดภัยเมื่ออยู่กับเขา คุณจะรู้สึกกลัวเขามากกว่า รู้สึกว่าปลอดภัยค่ะ เอ๊ะ แล้วมันยังไง อย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคุยกับใคร แชทหาใคร เขาจะเป็นคนหนึ่งที่ทำให้เรากลัวค่ะ กลัวว่าเขาจะเข้าใจผิด กลัวว่าเขาจะคิดว่าเรากำลังนอกใจเขาหรือเปล่า เขาอาจจะเป็นคนขี้หึงมาก หรือว่าก่อนหน้านี้คุณเคยทำให้เขาหวาดระแวง เคยทำให้เขาสงสัยในตัวคุณ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าเขารักคุณมากพอ เขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่ากลัวเขา คุณต้องรู้สึกปลอดภัยกับผู้ชายที่คุณอยู่ข้างๆ คุณต้องรู้สึกว่าเขาอะสามารถปกป้องเราได้ ไม่ใช่รู้สึกว่าฉันกลัวเขาอะกลัวเขา โกรธ กลัวเขารู้สึกไม่ดี กลัวเขาคิดมาก กลัวเขาโน่นนี่นั่น ถ้าเกิดอยู่ในสัญญาณนี้ เริ่มคิดไว้เลยค่ะ เอ๊ะ เราเริ่มเข้าข่ายแล้วค่ะ แล้วส่วนข้อที่2ค่ะ คือเขาจะไม่เคยขอโทษค่ะ แม้ว่าเขาจะทำผิดเขาก็จะไม่ขอโทษ แล้วคุณจะเป็นฝ่ายที่ขอโทษเขาแทน เพราะคุณจะรู้สึกผิด เขาจะทำทุกวิถีทางให้ความผิดนั้นมันตกที่คุณให้ได้ค่ะ อย่างเช่นส่งไลน์ไปถาม ส่งสติกเกอร์ไปถามว่าทำอะไรอยู่ อยู่ที่ไหน เอ๊ะ หายไปเลย เขาก็จะมาหงุดหงิดอารมณ์เสียใส่เรา แล้วก็โทษเราว่าเรางี่เง่าจู้จี้จุกจิก กลายเป็นว่าเราต้องขอโทษที่รบกวนเขาที่งี่เง่าใส่เขาแทน เนี่ยค่ะ คือบางครั้งเรื่องที่มันเป็นเรื่อง เขาเป็นคนผิด กลายเป็นว่า เอ๊ะ เราผิดซะงั้น เขาจะโยนความผิดให้เรา แล้วกลายเป็นว่าเขาไม่เคยผิด ไม่เคยขอโทษนั่นเองค่ะ แล้วข้อต่อไปค่ะ ข้อที่3 เราเริ่มจะออกจากโลกส่วนตัวของเรา โลกของเราที่เราเคยอยู่เมื่อก่อน เราเริ่มไม่เป็นตัวของตัวเองค่ะ ยังไงคะ อย่างเช่นเมื่อก่อนคุณเคยไปเที่ยวกับเพื่อน ไปกินข้าวกับเพื่อน ไปดูหนังฟังเพลงว่าทำสิ่งที่คุณรัก แต่พออยู่กับเขาปุ๊บ จะกลายเป็นว่าคุณจะถอยห่างจากเรื่องเหล่านั้นออกมาค่ะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีเมื่อคุณไปทำสิ่งต่างๆ อย่างเช่นคุณไปกินข้าวกับเพื่อน เขาก็จะถามว่า เอ๊ะ วันนี้ไปกินข้าวกับเพื่อนอีกแล้วเหรอ หรือว่าการที่คุณไปทำกิจกรรมบางอย่าง เขาก็จะพูดเหมือนลดคุณค่าในสิ่งที่คุณทำ แล้วคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่ดี มันไม่มีคุณค่า คุณไปออกกำลังกาย คุณไปทำบางอย่างที่คุณรัก เขาก็บอกว่า อันที่คุณทำมันไม่เห็นจะมีประโยชน์กับร่างกายคุณเลยนะ มันทำให้คุณบาดเจ็บนะ มันทำให้คุณเสียเวลา เสียเงิน เสียทอง ทำไมคุณต้องไปทำอะไรแบบนั้น อย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นว่าคุณจะเริ่มออกมาจากสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณรัก ความเป็นตัวของตัวเองก็จะหายไปค่ะ แล้วข้อที่4ค่ะก็มาจากข้อที่3นั่นเองค่ะก็คือเมื่อคุณไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้คุณจะเริ่มสูญเสียความมั่นใจสิ่งที่คุณเคยทำสิ่งที่คุณรู้สึกดีเวลาที่คุณทำมันจะหายไปด้วยความมั่นใจของคุณก็จะหายไป คุณค่าของคุณก็จะลดลงเพราะเขาเริ่มด้อยค่าคุณคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่มีประโยชน์นั่นแหละค่ะเริ่มจะล้างสมองคุณไปเรื่อยๆค่ะ จาก4ข้อนี้คุณลองสังเกตดูว่าเอ๊ะฉันเข้าข่ายข้อไหนบ้างหรือยังฉันเริ่มแบบ2ข้อแล้ว3ข้อแล้วหรือว่าเป็นทั้ง4ข้อค่ะแล้วทำไมเรายังติดอยู่ในวังวนนี้ทำไมเรายังออกมาจากจุดนี้ไม่ได้เพราะอะไรคะเรามาดูกันค่ะข้อแรกค่ะคุณเหงาคุณรู้สึกว่าคุณขาดเขาไม่ได้นั่นเองค่ะยังไงเขาจะปั่นสมองคุณเขาจะ แบบทำให้คุณรู้สึกว่า ถ้าไม่มีเขาอะไม่มีใครเอาคุณหรอกคือไม่มีใครรับคุณได้หรอกในสภาพนี้ คุณจะรู้สึกว่าติดกับดักอยู่กับคนคนนี้ว่าเอ๊ะ ถ้า เขาไปจากฉันฉันคงอยู่กับใครไม่ได้ฉันคงไม่มีค่าฉันคงไม่มีความหมายคุณรู้สึกว่าคุณขาดเขาไม่ได้นั่นเองค่ะ แล้วข้อที่2ค่ะเขาเคยเป็นคนที่ดีมากๆค่ะ เนี่ยแหละค่ะข้อนี้มันทำให้ผู้หญิงแบบติดกับดักเลยว่าหวังว่าวันนึงเขาจะกลับมาเป็นคนคนนั้นอีกบางครั้งคนที่ดีมากๆในตอนนั้นอาจจะไม่ใช่เขาค่ะ เขาแกล้งทำเขาเสแสร้งหรือว่ามันอาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่นที่คุณรู้จักเขาในเวอร์ชันนั้นแต่ในปัจจุบันในณตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นไงคะคุณยังมีความหวังว่าเอ๊ะเขาคนเดิมคนที่ดีมากๆเคยขับรถมาหาฉัน4ชั่วโมง5ชั่วโมงอดทนกับฉันอยากได้อะไรซื้อให้อยากไปไหนพาไปหรือไม่ว่าสิ่งต่างๆที่เขาทำให้คุณที่คุณรู้สึกประทับใจนั่นนะคะคุณหวังคุณรอคอยว่ามันจะได้อีกครั้งมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งความหวังที่คุณคิดว่าคุณจะได้ผู้ชายดีๆคนนั้นผู้ชายคนที่ดีมากคนนั้นกลับมาอีกครั้งมันเป็นกับดักทำให้คุณไม่สามารถออกจากจุดนี้ได้นั่นเองค่ะแล้วข้อที่3ค่ะการที่คุณไม่มีความสุขอยู่ในตอนนี้การที่คุณทุกข์คุณเหมือนตกอยู่ในนรกเขาจะเป็นคนที่พูดว่าเพราะเธอนั่นแหละเป็นตัวปัญหาเพราะเธอนั่นแหละทำให้ตัวเองรู้สึกแบบนั้นไปเอง คุณก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะอ๋อใช่เพราะฉันเองนี่เพราะฉันคิดแบบนั้นเพราะฉัน รู้สึกไม่ดีเองคุณเป็นตัวปัญหาเองนั่นแหละค่ะ เขาจะโยนความผิดต่างๆให้คุณแล้วคุณรู้สึกผิดแล้วกลายเป็นว่าคุณเป็นตัวปัญหาแล้วคุณก็จะเริ่มจากที่แบบโอเคฉันจะพยายามแก้ที่ตัวฉันเพราะคุณรู้สึกว่าปัญหาคือตัวฉันแล้วคุณก็ออกไปไม่ได้ค่ะเพราะคุณยังไงคุณก็ไม่มีทางแก้ปัญหานั้นให้มันดีขึ้นเพราะส่วนหนึ่งมันคือเขากำลังควบคุมคุณอยู่นั่นเองค่ะก็ไปข้อที่4นั่นแหละค่ะก็คือเขาควบคุมคุณแบบเนียนๆนั่นเองค่ะทำให้คุณไม่รู้ตัวเลยว่าเขาควบคุมคุณเขาจะใช้คำพูดนะคะอย่างเช่นว่าการที่คุณออกไปเที่ยวไปสังสรรค์กับเพื่อนบ้านเขาจะทำให้คุณรู้สึกผิดว่าเอ๊ะเธอก็มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วยังจะออกไปเที่ยวบ่อยแบบนี้หรอ มันจะทำให้เรารู้สึกเอ๊ะรู้สึกผิดว่าเออใช่เรามีแฟนแล้วเราแต่งงานแล้วเอ๊ะมันสมควรไหมที่เรายังจะออกไปเที่ยวอยู่มันจะทำให้คุณคิดว่าแบบเออหรือฉันเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีเอางั้นไม่ไปดีกว่า นั่นแหละค่ะมันใช้คำพูดที่บางครั้งคุณไม่รู้ตัวว่าเขากำลังควบคุมคุณอยู่แต่เขาพูดในเชิงที่แบบให้คุณคิดว่าเอ๊ะมันไม่ควรจะไปนะมันไม่ควรจะทำสิ่งนี้มันไม่ควรจะอยู่แบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่คุณคิดว่าเอ๊ะใช่จริงๆด้วยให้คุณคิดเองสักนิดว่าอ๋อมันไม่ควรแต่เขาก็เป็นคนที่พูดโน้มน้าวพูดให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องไปในทิศทางไหนนั่นเองค่ะ แล้วเราจะมีวิธีออกจากสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงเมื่อเรารู้แล้วว่าโอเคเนี่ยพวกเนี้ยมันเป็นกับดักมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรายังติดอยู่เราจะออกจากจุดนี้ได้ยังไงเรามาดูกันค่ะ ข้อแรกนะคะเราต้องยอมรับก่อนค่ะว่าเอ้ยเราเจ็บจริงๆเราทุกข์จริงๆเรารู้สึกเหมือนเราตกนรกจริงๆไม่ใช่เราจะคิดว่าเอ้ยเราอาจจะเหนื่อยกับงานหรือว่าเครียดหรือว่า ไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่อันนั้นหรอกเราหลอกตัวเองอยู่เราไม่ได้รู้สึกว่า ความสัมพันธ์เรามันไม่ดีมันทุกข์มันเจ็บปวดเรากำลังหลอกตัวเองอยู่แต่ถ้าคุณยอมรับก่อนว่าเอ้ยมันเกิดจากความสัมพันธ์จริงๆมันทุกข์จริงๆไม่ได้จากการเหนื่อยทำงานหรือเครียดหรืออะไร นั่นแหละค่ะคุณจะเริ่มเข้าใจตัวเองแล้วว่าฉันเหนื่อยใจนี่แหละฉันเหนื่อยจากความรักนี่แหละยอมรับความจริงก่อนค่ะข้อแรกค่ะ แล้วข้อที่2ค่ะ ลองฟังเสียงหัวใจตัวเองอีกครั้งถ้าคุณอยากเช็คว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่านะว่าแบบเอ๊ะหรือว่ายังไงคุณลองกลับไปทางสิ่งเก่าๆที่คุณชอบที่คุณรักที่เป็นตัวของตัวเองดูค่ะ โดยไม่ต้องสนว่าเขาจะพูดยังไง กลับไปอ่านหนังสือเล่มเก่าๆนิยายเรื่องเก่าๆที่เราเคยชอบหรือว่าสิ่งที่ ทำให้เรามีความสุขในก่อนหน้าที่จะเจอเขาก่อนหน้าที่เราจะมีคู่รักก่อนหน้าที่เราจะมีแฟนเราทำสิ่งนั้นดูค่ะแล้วเรารู้สึกดีใจกับมันแค่ไหนเมื่อเราได้ทำรู้สึกว่าโอ๊ยฉันเป็นตัวของตัวเองแล้วฉันมีความสุขมากเลย นั่นแหละค่ะถามหัวใจตัวเองจริงๆจังๆว่าการได้เป็นตัวของตัวเองการได้ทำสิ่งที่เขาไม่ชอบแต่เราชอบมันไม่ได้สิ่งที่เลวร้ายแล้วมันรู้สึกดีกับตัวเองนั่นแหละค่ะแล้วคุณตอบตัวเองได้ว่าเนี่ยแหละสิ่งที่ฉันทำแล้วฉันมีความสุขฉันไม่ต้องขออนุญาตใครเพื่อจะมีสิทธิ์มีความสุข คุณไม่ต้องขอคุณไม่ต้องกลัวคุณไม่ต้องรู้สึกแย่เมื่อคุณทำในสิ่งที่คุณชอบแล้วคุณมีความสุข ถามใจตัวเองค่ะฟังเสียงของหัวใจตัวเอง แล้วข้อที่3ค่ะ ปรึกษาคนที่คุณไว้ใจเล่าให้คนที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถเล่าสิ่งนี้กับเขาได้ถ้าคุณไม่รู้สึกว่าฉันสามารถเล่ากับใครให้ใครฟังได้เลยทั้งเพื่อนทั้งพ่อทั้งแม่ หรือว่าคุณจะโพสต์ลงในอินเทอร์เน็ตหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าทำแล้วมันปลดปล่อย ทำแล้วมันรู้สึกดีขึ้น หรือทำแล้วคุณได้กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากใครบางคนที่คุณไม่รู้จักด้วยซ้ำนั่นมันเป็นสิ่งที่คุณโหยหาก็ได้ค่ะเป็นสิ่งที่คุณต้องการมากกว่าจากเพื่อนจากพ่อจากแม่จากครอบครัวเพราะบางคนครอบครัวกับเพื่อนไม่ใช่ safe zone ไม่ใช่สิ่งที่คุณรู้สึกปลอดภัยเสมอไปบางคนคนแปลกหน้าในอินเทอร์เน็ตที่ให้กำลังใจคุณผ่านข้อความเล็กๆนั่นอาจเป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นค่ะ แล้วข้อที่4ค่ะให้คุณนั้นจดบันทึกสิ่งที่เขาพูดกับคุณสิ่งที่เขาทำกับคุณ เมื่อคุณทะเลาะกันหรือว่าเจอเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกทุกข์รู้สึกเศร้าใจไม่ว่าอะไรที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณลองจดบันทึกประจำวันดูค่ะ จดมันทุกวันนะคะเพราะในสถานการณ์นั้นในตอนนั้นคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำอะไรให้คุณเสียหายทำอะไรให้คุณแย่เขาเป็นตัวปัญหาหรือว่ายังไงคุณรู้สึกว่าคุณโทษตัวเองคุณรู้สึกว่าคุณไม่ดีพอคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีคุณค่าคุณจดลงไปทุกอย่างเลยค่ะแล้วให้คุณจดทุกถ้อยคำทุกคำพูดทุกการกระทำที่เขาทำลงไปเผื่อวันหนึ่งค่ะคุณกลับมาอ่านดู คุณกลับมาอ่านแล้วคุณจะคิดได้ในช่วงเวลานั้นค่ะว่าเอ๊ะผ่านมาโอ้เราทำแบบนี้เหรอเขาทำแบบนี้กับเราเหรอ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันเริ่มไม่ใช่แล้วนั่นแหละค่ะวันหนึ่งตัวที่คุณจดบันทึกที่คุณจดทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำกับคุณไว้มันอาจจะเป็นตัวที่ทำให้เราฉุกคิดได้ว่าอ่ะมันไม่ใช่แล้วคุณกลับมาอ่านในช่วงเวลาที่คุณมีสติมากขึ้นที่คุณรู้จักตัวเองมากขึ้นคุณจะสามารถก้าวพ้นจากสถานการณ์นั้นหรือว่าช่วงเวลาที่มันเลวร้ายที่อยู่กับเขาได้นั่นเองค่ะคุณสามารถออกจากชีวิตแบบนั้นได้จากการจดบันทึกของคุณนั่นเองค่ะ เพราะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันขึ้นอยู่กับตัวคุณล้วนๆเลยค่ะว่าคุณจะออกมาได้ไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณคิดได้คุณมีสติคุณจะเลิกอยู่ในวังวนอยู่ในการควบคุมของเขาเมื่อไหร่นั่นเองค่ะสุดท้ายนี้นะคะฝากไว้สำหรับใครที่อยากออกจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic ที่มันเหมือนตกนรกทั้งเป็นอยู่ที่ใจคุณอยู่ที่สติของคุณอยู่ที่การที่คุณจะกล้าไหมกล้าลองทำตามคำแนะนำของสายนี้เองค่ะค่ะเอาไปคิดดูค่ะว่าการที่คุณจะต้องขออนุญาตใครสักคนให้มีความสุขการที่คุณรู้สึกว่าคุณค่าของคุณลดลงการที่เพื่อนของคุณครอบครัวของคุณเริ่มถอยห่างออกจากคุณไปทีละเล็กทีละน้อยคุณเริ่มไม่มีความสุขไม่ใช่จากการเครียดการทำงานหรือว่าอย่างอื่น ให้คุณซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็ถามตัวเองตั้งสติค่ะแล้วคุณจะออกมาจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic ที่เหมือนตกนรกทั้งเป็นได้ค่ะ สุดท้ายค่ะฝากไว้ให้เป็นข้อคิดค่ะว่าคนที่ใช่เขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกผิดหรือว่าต้องขอโทษที่ต้องเป็นตัวของตัวเองค่ะแล้วคนที่เขารักคุณจริงๆเขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีคุณค่าค่ะหากใครกำลังตกอยู่ในสถานการณ์นี้หรือว่าเจอเรื่องแย่ๆทุกข์ใจเหมือนตกอยู่ในนรกทั้งเป็นแบบนี้ทรายขอเป็นอีกหนึ่งเสียงเป็นอีกหนึ่งแสงเล็กๆที่ส่องไปถึงความมืดมนหรือว่าชีวิตที่มันแย่ของคุณเพื่อให้หลุดพ้นจากชีวิตเหล่านั้นออกมาค่ะ ใครมีคำถามหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้ที่ description ด้านล่างหรือว่าเม้นข้อความไว้ได้ค่ะวันนี้ทรายลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ